สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เราจะมาทำนะคะข้าวทอดนะคะข้าวทอดหอมมะลิไรซ์เบอร์รี่นะคะ นี่นะคะเราก็ใส่น้ำมันนะคะเราจะมาทอดกรอบนะคะค่ะกับเป็นเกี่ยวกับสมุนไพรมีผักนะคะเราก็จัดเอาไว้นะอันนี้เดี๋ยวเราให้น้ำน้ำมันเดือดก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ข้าวลงไปค่ะ ค่ะ อันนี้วัตถุดิบเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เรามีข้าวนี่นะคะเราจะทอดกรอบนะคะ กินเป็นอาหาร เช้านะคะ เราใส่ลงไปเลยจ้ะ นี่นะคะ เอาไฟอ่อนๆหน่อยนะ ไฟแรงไปนะคะ เรามาทอดกรอบนะคะข้าวนะคะ ข้าวหอมมะลินะคะไรซ์เบอร์รี่นะคะ เป็นวิตามินอย่างดีนะคะมันมี เป็นแบบข้าวนี้นะคะจะบำรุงร่างกายนะคะ แก้เหน็บชานะ ทุกอย่างนะคะที่อยู่ในร่างกายให้มี สภาพนะคะดีขึ้นนะคะ เราก็จะมีเราจะใส่นะคะโรยด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะก็เป็นวิตามินอย่างดีอย่างหนึ่งนะคะให้เขา เรากลับไปกลับมานะคะให้ ให้ข้าวเขาเหลืองก่อนนะคะ ให้เข้าน้ำมันเข้าเนื้อไม่ต้องใส่น้ำมันมากเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมันจะอมน้ำมันเยอะ จะอมน้ำมันเยอะนะคะให้เขารู้สึกว่าเขาเหลืองๆนะคะถึงถึงแก่นในของตรงกลางเลยนะคะ นี่นะคะ เอาไฟอ่อนๆหน่อยนะคะไฟอ่ะ ไฟต้องอ่อนด้วย ไฟเขาต้องอ่อน ออกเหลืองเหลืองนะคะไม่ เพราะเนื้อเขาจะ พอเขาจะกรอบมากเลยนะคะ แล้วพอเสร็จแล้วเราก็เอามานะคะเอามา นี่นะคะให้เหลืองขนาดนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะตักขึ้นแล้วนะ ถ้าเขาเหลืองเราก็ตักขึ้นนะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำแบบนี้นะคะ สะเด็ดน้ำไปเลยจ้า เพราะว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยจะออกเป็นสี น้ำตาลนะคะน้ำตาลเข้มๆเราเอามาตากแดดนะคะ วิตามินนะคะช่วงเช้ากินกับ กิน กินได้หลายอย่างนะคะ เนี่ยน้ำเต้าหู้ก็ได้นะคะนี่เราให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนนะ สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ สะเด็ดน้ำก่อน นี่นะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำแล้วก็ แห้งเลยจ้ะ ค่ะแล้วเราก็ ลองปิดไฟสักพักหนึ่งก่อนนะคะเพื่อที่จะ เอาตัวนี้ออกนะคะน้ำมัน มันจะกรอบในนี้เราจะไม่เอานะ นี่นะคะ เราก็จะได้ข้าวนะคะหอมมะลิกินแบบกรอบๆนะคะข้าวทอดกรอบหอมมะลินะคะ วิตามินค่ะเดี๋ยวเราจะเอาข้าวนะคะทอดกรอบนี่นะคะที่เป็นเศษๆนะคะ เป็นเศษๆนะคะ เราก็จะเอามานะคะแบบนี้นะคะเราก็จะเปิดแก๊สทอดอีกนิดนึงนะคะ ทอดอีกนิดนึงจ้ะ ค่ะเพราะเราจะตากเอาไว้นะคะ นี่เปิดอีกหน่อยนึงนะคะ เราจะมีการหยุดพักนะคะเพื่อที่จะให้ นี่ใส่ลงไปเลยจ้านะคะ เป็นเศษนะคะ ค่ะ คนไปนะเรื่อยๆอย่าคะอย่าอย่าวางนะคะเอถ้าเราไม่คนไปเรื่อยๆเขาจะไหม้นะ กลับไปกลับมากลับไปกลับมาเรื่อยๆจ้ะ อันนี้เราก็จะพอแล้วนะคะเราก็จะมาจัดกันเลยนะคะ อ่าพอแล้วจ้า แล้วก็ปิดแก๊สนะคะ อันนี้เราก็จะมาจัดนะคะมันจะมีสองสีนะคะ สีเข้มกับสีไม่เข้มนะคะ นี่ค่ะข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ให้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันเข้าไปรวมตัวในนี้นะ นี่นะคะ ไอ้เศษเราไม่เอานะคะเดี๋ยวเราตักทิ้ง ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะจ๊ะ เราก็ใส่นี่นะคะเดี๋ยวเราก็มาจัดกันเลยนะคะ เพื่อที่จะเป็นอาหารเช้าได้เลยนะคะ เป็นอาหารเช้ามื้อเช้าสำหรับทุกคนนะคะ นี่ค่ะเราก็มาจัดนะคะเราจะทานด้วย ใบชะพูนะคะ ได้วิตามินไปด้วยนะคะสองทางเลยจ้ะ จะได้วิตามินนะคะไปซ่องทางเลยนะคะเราก็มาจัด นี่นะคะเราก็จะจัดแบบนี้นะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะข้าวหอมมะลิข้าวทอดกรอบหอมมะลิไรซ์เบอร์รี่นะคะ เราก็จะเอามาจัดนะคะใส่จานเอาไว้ นะคะ เราจะเรียงนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟ ข้าวเล็กๆน้อยๆเราก็ทานได้นะคะ อ่าเขาเขาจะกรอบมากนะคะ ข้าวจะกรอบมากเลย ข้าวกรอบมากเลยค่ะ ค่ะแล้วก็จัด จัดเพิ่ม เพื่อเสิร์ฟนะคะอาหารเช้านะคะ จะทานกับนมก็ได้นะคะแล้วแต่นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะจัดเสิร์ฟนะคะจัดเสิร์ฟนะคะเพื่อที่จะ เป็นอาหารเช้าได้นะ อันนี้นะคะเดี๋ยวลองชิมนะคะกรอบมากค่ะ กรอบมากเลยนะคะ อืม กรอบมาก แล้วเราก็โรยนะคะ นี่ค่ะ บีบน้ำตาลทราย บีบน้ำตาลทรายแดงนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะไม่ต้องไปเชื่อมอะไรนะคะวิตามินอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวหอมมะลิไรซ์เบอร์รี่ทอดกรอบนะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะอร่อยหวานมันหวานมันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมด้วยผักนะคะ กินนี่ไปด้วยนะคะแล้วทานข้าวไปด้วยทานผักไปด้วยนะคะ เพื่อวิตามินนะคะค่ะ ใบเชื้อพูนะคะก็หอมกรุ่นเลยนะคะ น้ำตาลทรายก็หอมหอมต้องใช้น้ำตาลทรายแดงเม็ดเล็กละเอียดละเอียดนะคะ อาจจะจิ้มเขานะคะ จับมาแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มไปนะคะมันก็จะมีรสอร่อยรสหวานนะคะอยู่ในตัวของเขาเองนะคะน้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ด้วย เพียงเท่านี้นะคะด้วย ข้าวหอมมะลินะคะข้าวหอมมะลิทอดกรอบไรซ์เบอร์รี่นะคะอร่อยอร่อยนะคะ อร่อยอร่อยไปเลยจ้านะคะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะจงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะค่ะน้าส้มก็ไปแล้วนะคะค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะนี่นะคะให้ดูเลยนะคะ ค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ